นะฮะส้มตำริมหาดตำหอยดองทุกคน ไม่เอาไหมคะป้าเอาตำแตงแหละเปลี่ยนละนี่ <coughs> พริกแบบขึ้นจมูกมากนะนี่เราพาดุดดิวมา ริมหาดทุกคน กินแบบจวดๆอื้อหือลูกชิ้นทอดครับ
กินยังครับ มีปะ
อันนี้ของหนูเออของหนูที่สั่งไว้เนี่ย
กินไข่
อ่า
เท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง โอ้โห ย่อต่ำเลยนะครับเขาสั่งตำแตงหอยดอง บอกลุงว่าไม่หวาน
แต่เมื่อวานอืม
อืมอืมตำแตงหอยดอง นี่ค่ะ อีฟก็มาซื้อยำทุกคน อืม นี่จะเป็นพวกยำสามไข่สี่ไข่ห้าไข่ครับ พี่ขอดูหน่อยครับ โอ้โหอันนี้ยำอะไรครับ
อ่ายำมาม่าหมูสับ
มาม่า ยำมาม่าหมูสับ อืม ของใครครับเนี่ยของอีฟเหรอ
ไหนสั่งเนาะมาหมูสับ เออยำมาหมูสับได้แล้วจ้ะ
ยำมาม่าหมูสับทุกคน
แล้วต่อไปมีอะไร ว่าหมูสับเหมือนกัน
หอมมากครับ
ยำมาม่าหมูสับอีกหนึ่ง
โอ้ยปฏิกิริยาดีมาก
อันนี้คือยำมาม่าของอีฟใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นยำมาม่าหมูสับ
อ่า
ไม่ปลาร้าเผ็ดมาก
คนอันนี้เป็นแบบยำอย่างเงี้ย
ใครใครปั่นพริกให้ได้ไหม
ไปกี่โมงครับเนี่ย
จริงๆก็ใกล้แล้วล่ะค่ะประมาณตีหนึ่งเนี่ยแหละ
อ๋อดึกอยู่นะครับ เปิดดึก
จังหวะทัวร์ลงพอดีเลย
เอ้ยจูเนียร์บอกข้ามหัว
กำลังนั่งคุยกันเพลินๆแล้ว
อ่า
เอ๋เอ๋พี่ถามจูเนียร์แรงวันเนี้ยจูเนียร์บอกข้ามหัว
จริงจังไอ้คะแนน
อื
อะไรกันวะ
ม
อะไรข้ามหัววะ
ฉ่ำๆทุกคน
พูดถึงเรื่องอะไรกันครับ ทุกคน
อะไร
อะไร
พูดถึงอะไรเนี่ย
น่ากินมากเป็นยำแบบว่าไทยๆไทย
เออ ข้ามหัว
ใช่ค่ะยังไงอ่ะ
ๆอือหื ม
เจ๊เหมือนบินนี้ต้องไปส่งนะเดี๋ยวหนูจะไปส่ง
นึกถึง ยำมาม่านี่นึกถึงยำไอ้ตรงหน้าศาลเลยครับ
อืม เดี๋ยวอันนี้นี่พี่กำลังทำบินนี้
นี่หนูต้องไปส่ง
อ๋อเขาบอกให้ไปส่งเหรอ
อ๋อนี่
เขาบอกว่าเขายังไม่มีที่นั่ง
เธอเอาโทรศัพท์คนนี้ก็ได้นะเข้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาให้
หมด
พี่ต้าโกลี่ขนม คนนี้แหละที่เขาถามว่าปลาร้าไม่ปลาร้าแล้วเขาบอกว่าปลาร้า
หืม ดูยังไม่จบ
ไมโฟน
ซีรีส์เหรอ
ไมโฟนจูเนียร์ไมโฟน
อันนี้อาม่าหมูสับเผ็ดมากนะ
ไม่ปลาร้าใช่ไหมเจ๊
ใช่ค่ะ
นี่แหละ อันนี้แหละ
เอ๋เขาสั่งสองไม่ใช่เหรออันเนี้ย
หึ
อันนี้เขายื่นบิลกับหนู
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผู้ชาย
แม่ค้า แม่ค้าเยอะมากเลยครับเนี่ย
ใช่ใช่
ร้านนี้
นี่น้อยแล้วนะ
เหรอ
ญาติเยอะมาก
ระหว่างนั้นเราก็จะมาเอาส้มตำกันอาลุงของหนูได้ยัง อันไหน
บ้าเลย
นี่ฮะทุกคนเสร็จแล้ว อือหือตำไอ้แตงหอยดองสั่งขนมจีนครับ
โอ้ไม่ได้ใส่หอยดองหรอก
อื้อหือ
ทำไม
อื้อหือทุกคนดูดิสีสันดิ นี่ฮะ เมื่อกี้ลุงเขาลืมโรยหอยดองให้เราครับทุกคน จานนี้แปดสิบบาทครับทุกคน อือหือ แก้ตัวครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็คือ
สวัสดีค่ะพี่หลอดค่ะ
ตัว
วันนี้หนูยังไม่ได้สักรอบเลยค่ะพี
เหรอ
่
อ่ากิน
ใช
กิน่หอยดองนะครับ
อะไรเนี่ยพี่เอาอะไรมาให้หนูเนี่ย
หอยดองครับ
ป๊าด
ดูซิว่ารสชาติของนี้จะเป็นอย่างไร
ใช่
เอ้าลืมถ่าย เอ้าเมื่อกี้ก็ลืมกดถ่าย เอาใหม่
ถ้าเอานี่ถ้าจะเอานี่ซัวใส่หนังสิเลย
ไม่เมื่อกี้ถือมาให้ดูดิวตั้งนานลืมกดเออ
อ๋อมันที่เราต้องถอยหลัง
อ่า อ่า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 ชิมครับชิม
แล้วตัดจะเป็นคลิปไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้ลืมลืมลืมกดถ่ายครับ ชิม
ฉันจะไม่พูดอะไรทั้งนั้น
เมื่อกี้ถ่ายลืมกด เคยนั่งถ่ายคลิปตั้งกล้องไว้เรียบร้อยกินจนอิ่มเอ้าลืมกดถ่าย
อันนี้ตำอะไรครับพี่
ตำเอ่อซั่วแตงหอยดองครับ
อ๋อซั่วแตงหอยดองเหรอครับพี่
อืม
ใช
ถ้าในเคสถึงจะโดนสาดแม่งเลย
่ สักครู่นะครับพี่หาตักยากมากเลยอ่ะ
อืม
ขนมจีนมีความแบบจับตัวเป็นก้อนนิดนึง
ในในในใจพี่ดิวว่าอู้อยากเอามือซ้าวนี่ สอนมาหน่อยพูด
อื้อหือ เสียดายไม่ได้ช็อตแบบไหนอะทุกคนเงียบโอ้โห นี่เรามานั่งริมริมชายหาดบางแสนนะครับ ตอนนี้ประมาณตีหนึ่งตีสองตีสามแล้ว โอ้ยพอแล้วครับพอแล้วครับ นี่มากับทีมงานโอ้ยมันมีช่างเอ้ยมีคนส่องไฟนะครับ เนี่ยฮะเออมาครับ นี่ครับกินเข้าไปครับ นี่ครับ มาม่าหมูยอไส้กรอกทุกคน
พี่ตูนก็ถาม
โอ้โหซูมเข้าไปครับ โอ้โหดูมันเป็นแบบยำแบบมาม่าไวๆทุกคนยำแบบไทยๆฮะเสร็จแล้ว อืมโอ้ยดูดิ น่ากินมาก อือหือ
ไปเอาเอาปกติ
จุก
เอาฟรีนะเอาให้ฟรีเอาเว้ยชอบนะของฟรีอะร่วมไปกินที่ร้านเลย
เสร็จแล้วครับ อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยเนี่ย
วันนี้วันนี้ก็มาประมาณเจ็ดแปดผืนนะ
นี่นะครับโอ้ย
ร้อยเดียวค่ะ
อันนี้หนึ่งร้อยบาททุกคนดูดิ น่ากินมากเลย ปิดขาอบเลยครับนี่ของเขาเพียบเลย สดๆไม่มีมาลงมาลาด้วยนะทุกคน สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เข้าสู่สู่อีสานพาเซิม
เพื่อนเพื่อนกับพี่สาร
พาเพื่อนกับอีสาน
กลัวเมาสรถค่ะพักรุ่น
มาเลยค่ะตำตำกุ้งสดจ้ะหนูเบิงอยู่เนี่ย
ครับกลับพัทยานะครับ
บาย
ไปเลยครับกลับพัทยาได้แล้วครับโอ้โหอันนี้ก็นั่งหลังไปสิครับ นอนเลยครับผมอ่ะนี่ครับได้บรรยากาศ
เยี่ยว
ขับรถดีๆนะคนขับอ่ะ
สบายมาก
ตอนนี้เราเออฝากไว้ที่คุณคนเดียวนะครับ <laughs> สิ่งชีวิต ไปขึ้นรถครับน้องแนทขึ้นรถครับโอ้บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะพี่ส้มสวัสดีค่ะ
บางแสนแค่ปากซอยนะครับ บางแสน
สวัสดีนะคะ
โอเคครับ
คุณนายนะคะ
เราไปเราไปบ่อยแล้วพัทยาแค่ปากซอยอันนี้ คุณคุณดูดมาบางแสนแค่ปากซอย
เออบางแสนก็ปากซอยค่ะ
อันนั้นก็ตี O V I ไปครับผม
ไปไปตรงไหนอ่ะ ไปมอเตอร์เวย์ใช่ไหม
ฮะ
เหมือนมาก
เออ
เดินทางปลอดภัย
เจอกันพรุ่งนี้
โอเคพรุ่งนี้เจอกัน
เจอกันปีใหม่ค่ะ
พรุ่งนี้อยู่สวนไหมเนี่ย
อยู่
อ๋อ โอเค แค่ถามเฉยๆ แค่ถามเฉยๆ
มามาจะทำอะไรก็มามา
เอ้ย อะไรส้มอะไรก่อน พูดอะไรไม่ได้ยิน งงมาก
ผัดเผ็ดข้าวได้ไหมโอ้ย
กลับทางเดิมเลย
ตอนนี้สวนสารตอนนี้สวนสารหลานหลาน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เอาหนูกลับไปแล้วเดี๋ยวมือ
น้องแพรวก็ถืออย่างนี้เลยไหมครับ โอเคครับ สนุกสนานไป กลับพัทยาไปแล้วครับ คุณดุด โอ้โห